ร้าน Lazing Shop ร้านบริการเติม Robux และกด gamepass ในแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy Shindo Life และ Anime Fighter Simulator และยังมี ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ขายในราคาสบายกระเป๋า แถมยังมีระบบทอยโค้ดสุดมุ้งมิ้งอีกด้วย ถ้าหากสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ร้าน Deity Store รับกด gamepass ใน map ต่างๆ ในราคาสุดคุ้ม และมี rate ที่พร้อมให้บริการสูงมากๆ แถมยังมีบริการรับฟาร์มเลเวลและหาของใน map ต่างๆ ถ้าหากสนใจสามารถติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลย
อ่ะนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่ผมเดดี้นะครับก็วันนี้จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ทั้งหมดนะครับที่ถามมานะครับผมก็อ่าเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมเนี่ยเป็นคนถามนะครับอ่าขอคำถามหน่อย
อ่ะมีน้องคนหนึงบอกว่าพี่ชอบสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนครับ
อืม สถานที่ท่องเที่ยวเหรอส่วนตัวนะถ้าผมผมชอบไปเที่ยวทะเลครับเพราะว่าไม่รู้สิชอบ
อืม
ธรรมชาติที่มันแบบว่าโล่งๆอ่ะไม่ใช่ต้นไม้อะไรพวกนั้นแต่ว่าแบบเป็นทะเลอ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วโปอี้อ่ะ
โอเคอ่าสำหรับผมนะครับ
ก็
เที่ยวห้างครับ
ไอ้เหี้ยพวกคนรวย
สบายสุดแล้วโคตรเย็นเลย
สุดยอดอ่าถามต่อไป
อ่ะคำถามต่อไปเลยนะครับ
อ่าฮะ
สถานภาพทางจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สถานภาพทางจิตใจตอนนี้เหรอ ก็รู้สึกง่วงนอน
แบบ
<laughs> แบบว่าหักโหมมากครับแบบว่าทำสคริปต์ทั้งวันทั้งคืนก็เลยแบบว่าง่วงมากๆแล้วก็ต้องมีเรียนมีอะไรด้วยจะสอบไปอีกอืมก็ประมาณนั้นแหละ
อ๋อนอนพักเยอะๆนะครับ
โอ้ จะได้นอนหรือเปล่าหรอก
อ่ะอันอันอันนี้เริ่มเริ่มเป็นคำถามเกี่ยวกับความชอบละ
อ่า
นิสัยแบบไหนที่ชื่นชอบครับ
นิสัยแบบไหนชื่นชอบเหรอก็ส่วนตัวผมเป็นคนชอบแบบว่าคนคุยง่ายครับแบบว่าอะไรก็ได้อะไม่ได้แบบว่าตามจู้จี้จุกจิกเราอะเข้าใจ feel ปะแบบว่าถ้าเกิดเราอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยก็ยังไงก็ได้อะไม่ต้องมีการบังคับกันจะไปไหนก็ไปแบบเนี้ย
แบบฟรีสไตล์
เออแบบฟรีสไตล์อะแบบว่าไม่ไม่คุกคีอะไรกันมากอะเออประมาณนั้นแหละ
โอเคคำถามต่อไปนะครับชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อือฮึ ชีวิตตอนนี้อะครับโหยมันก็มีหลายหลายวันนะดิแต่แต่วันไม่เหมือนกันอะบางวันก็ก็เครียดนะเครียดว่าจะทำงานไม่ทันหรืออะไรบ้างอะแต่ส่วนใหญ่แล้วบางวันก็ชิวๆครับนอนนับตังค์ครับ
นี่โคตรตึง
<laughs> นี่ ศาสตร์
อ่ะคำถามต่อไปนะครับทำไงถึงจะหล่อแบบพี่ได้ครับ
ตายเกิดใหม่ครับผมครับ
โอเคครับเข้าใจง่ายดี
เออ
ต่อไปนะครับอะไรคือแรงบันดาลใจในการทำงานครับ
แรงบันดาลใจของผมอะครับอนาคตครับแล้วก็อ่านั่นแหละก็มีแค่อนาคตที่ผมทำนะครับผมเริ่มหาตังค์ตั้งแต่ตอนนี้แหละโตไปได้ไม่ลำบากครับเออเท่ดี
อืม เฟี้ยวเฟี้ยวอ่าคำถามต่อไปนะครับ
อือฮึ
อยากกินไอติมครับ
อยากกินไอติมครับเดี๋ยวเลี้ยงครับมาหาเลย เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เรียบร้อย
เดี๋ยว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 
โดนแน่
แปลกๆนะ
ต่อไปนะครับสิ่งที่อยากปรับปรุงแก้ไขในตนเอง
สิ่งที่อยากปรับปรุงแก้ไขอะครับเวลานอนครับนอนไม่เพียงพอเลยครับผมอยากปรับปรุงเวลานอนอยากจัดเวลาให้มันดีกว่านี้อะครับ อืมแค่นั้นแหละที่อยากปรับปรุง
โอเค
ว้าว
คำถามต่อไปนะครับ Synapse X ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่และสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหน
Snap X นะครับผมราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่อ่าแฟนเพจครับของ Deity Hub ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมโอเค
โอเคครับคำถามต่อไปนะครับ
อือฮึ
ชอบทานอะไรครับ
ชอบกินอะไรชอบชอบชอบกินปลาแซลมอนครับแซลมอนไม่ว่าจะเป็นแซลมอนย่างหรือว่าแซลมอนดิบก็กินได้หมดเลยครับถ้าเป็นแซลมอน
แล้วแซลมอนดองอะครับ
แซลมอนดองก็ก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างครับก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบอะแต่ว่าก็กินได้อะครับ
อืมโอเคงั้นคำถามต่อไปเลยนะครับ
อือฮึ
มหาวิทยาลัยที่ชื่นชอบครับที่แบบอยากจะเข้าอะไรแบบนี้
อ๋อมหาลัยจะเข้าเหรอยังยังไม่ได้วางแผนไว้เลยว่าจะเข้าวิทยาลัยอะไรแต่ว่าก็เรื่อยๆอะครับถ้าเกิดว่าอะไรมันไปได้ก็ไปตรงนั้นนั่นแหละครับใกล้ๆบ้านอะอยากจะไปใกล้บ้านมากกว่า
โอเค
อืม
เริ่มรัดดีต่อไปนะครับ คิว แอนด์ เอ เมื่อไหร่จะมีสคริปต์แบบอื่น
เมื่อไหร่จะมีสคริปต์แบบอื่นอ่าเดี๋ยวประมาณปลายปีนะครับจะมี Deity Hub Next Generation ออกมานะครับซึ่ง Next Generation เนี่ยบอกเลยว่าสุดมากทุกอย่างคือสุดมากๆเลยนะครับเปลี่ยนทั้ง ยู ไอ และเปลี่ยนระบบต่างๆนะครับผมก็ต้องรอติดตามใน Deity Hub นะครับผมอืมบอกเลยว่า
อืม
ซื้อไปนี่ไม่ไม่เสียดายตังค์แน่นอนนะครับคือคุ้มแบบพี่เคียเลยอะ
โอเคครับต่อไปนะครับโอ้โหเป็นคำถามที่ถามมารวดรวดรวดเดียวเลย
อืม ว่า
อ่าพี่อายุเท่าไหร่
ผมอายุเท่าไหร่ขอไม่เปิดเผยแล้วนะครับผมไปหากันเอาเองนะ
พี่สูงเท่าไหร่
ผมสูงประมาณร้อยแปดสิบครับ
พี่น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักเหรออุ้ยจำไม่ได้ดิก็ประมาณไม่รู้ว่ะเห็นไปบัสมาหมอบอกว่าสมส่วนอะ
คิดยังไงถึงทำโปรครับ
แค่ไงทำโปรอะครับก็เริ่มแรกอะมันเริ่มเมื่อสามปีที่แล้วผมนั่งเขียนสคริปต์โง่ๆอยู่ครับผมแล้วก็จู่ๆก็ไม่รู้คิดอะไรทำแล้วมันเท่ดีก็เลยทำมาตลอดสามปีครับแล้วก็จนมาเป็นทุกวันนี้แหละครับมันได้ทั้งตังค์แล้วก็ได้ทั้งความรู้ด้วยครับก็เลยทำออกมา
โอเคนะครับอ่าคิดยังไงกับค่าย W ครับ
W อ๋อไอวันดับ <laughs> ก็
เฮ้ยเฮ้ย
น้องน้องก็เก่งดีครับเขาน้องเขามีความแบบว่านั่นแหละก็คือเก่งอ่ะน้องเขาศึกษาด้วยตัวเองได้แล้วก็ทำอะไรด้วยตัวเองได้ก็ถือว่าเก่งนะครับผมไม่ได้ก๊อปใคร
ใช่ แรงบันดาลใจ
ไม่ก๊อปใครก็ถือว่าน้องเก่งนะครับทำไปเรื่อยครับผม
โอเคครับต่อไปพี่ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
พี่ชอบผู้หญิงครับ ไอ้สัส
โอเคครับคำถามต่อไปเลยนะครับ
อือฮึ
รอเพลงขอโทษที่เพลงฉันไม่ใช่พรีเมกาอยู่ครับ
อุ้ยไอคนที่ทันเพลงนี้นะครับผมเราเรารู้กันแค่นี้นะครับคือผมตอนนั้นผมคิดอะไรไม่ไม่รู้ครับเหมือนจะ ไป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 ดิ้งมาครับผมก็เลยปล่อยเพลงนั้นออกไปแบบไม่รู้ตัวครับก็ ใครที่รู้ก็จะจูไว้นะนะครับผมรู้แค่นี้พอนะครับ
อ่าต่อไปนะครับอยากเป็นเหมือนพี่ต้องทำไงครับขอจริงจังจาก เอฟ ซี ตัวน้อย
อยากเป็นแบบผมนะครับก็ ต้องตั้งใจสิ่งอ่าตั้งใจในสิ่งที่อยากทำครับสมมติว่าอยากทำสคริปต์ใช่ปะก็ต้องตั้งใจศึกษาว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมพยายามหา question ให้ตัวเองนะครับผมตั้งเป้าหมายให้สำเร็จครับผมทำไปเรื่อยนะครับแบบสม่ำเสมอ มันก็จะมาถึงจุดๆนี้เองนั่นแหละนะครับผม
อืม
อืม
โอเคครับต่อไปคำถามต่อไปเลยนะครับ
นะฮะ
เป้าหมายที่อยากทำให้สำเร็จในอีกสิบปีข้างหน้าเลย
สิบปีเลยเหรอ ก็ ภายในสิบปีข้างหน้าผม อยากจะเก็บตังค์ให้ครบอ่าสิบล้านครับ ปีละล้าน
ปีละล้าน
เออปีละล้าน
นี่ อ่าต่อไปนะครับชื่นชอบการทำอะไรเป็นพิเศษครับ
ชื่นชอบในการทำอะไรเป็นพิเศษเหรอถ้าเกิดว่าเวลาแบบว่างๆจริงๆนะครับผมก็จะมานั่งทำสคริปต์เนยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเบื่อสคริปต์ก็มานั่งเล่นเกมกับเพื่อนๆมา ชวนเพื่อนๆทำงานแบบเนี้ยพวกแบบ Deity Store แล้วนะครับที่กำลังเปิดขาย Robux อยู่ก็ นั่นแหละครับผมเวลาว่างผมอืม
อืมโอเคครับบอกฟุตปล่อยตอนไหนครับ
ทำแค่นั้นแหละ Blox Fruits ปล่อยตอนไหนครับก็ปล่อยพร้อมกับ Next Gen เลยครับผมบอกเลยว่าฟังก์ชันนี้คือสุดทุกอันครับผมมีเยอะ ผมการันตีได้เลยว่ามีเยอะที่สุดในไทยครับผมบอกได้แค่นั้นเลย
โอ้ อืม
ก็ประมาณนี้นะครับผมก็
อยากได้เดือนนี้อะครับ
ในเดือนนี้เหรอก็ไม่แน่นะก็ติดตามชมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้า
โอเคโอเค
Discord ก็สามารถเข้า Discord ด้านล่าง description ได้เลยนะครับก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ See you again เจอกันครับ bye.